นี่อันนี้ก็มีอีกครับผมกิ่งเล็กๆเขาก็กินนะครับเนี่ย อันนี้ก็มี4ตัว5ตัว เนี่ยเราเขาต้องคอยเก็บเขาออกนะ แมลงกวางหายไปไหน เดี๋ยวเราต้องคอยเก็บออกเนาะ มันก็จะมากินเยอะๆอยู่นะ เนี่ยกิ่งเล็กๆนะครับ เดี๋ยวครับ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ อึ๊บอึ๊บ นี่มองเห็นหรือยังเอ่ย ดูเขากัดกินนะครับ ชึบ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  นี่4ตัว5ตัว แมลงกวาง นี่ก็เป็น กวางเนาะแมลงกวาง แมลงกวางนี่เขาก็จะชอบกินหน่อนะโอ้โหชอบมากเลย เราต้องคอยเดินดูมันนะครับผม เนี่ยกับกอไผ่กอเนี้ยผมไม่ค่อยมีเวลามาดูของมันเนาะ มันก็จะมากัดกินหน่อผมวิธีเราก็คอยเอาออกอยู่เรื่อยๆนะ อันนี้ก็เป็นพวกไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงอันนี้ปลูกได้ประมาณจะเข้าปีที่2ที่3นะครับเนี่ย เพิ่งปลูกไป ถ้าเราไม่มีเวลามาดูปุ๊บนี่ดูนะครับ หน่อขึ้นนะ <laughs> ด้วงกินหมดเลย นี่ แต่ว่าลำนี้นะ เนี่ย ลำตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองเคาะเอามือเคาะดูนะ เนี่ยครับผม เอามือเคาะดู หน่อกวางจะร่วงลงมานะกวางตัวเมื่อกี้นะ ร่วงมา1ตัวอุ้ยหายไปไหน นี่1ตัวอันนี้ตัวเมีย นี่มี4ตัวนะเห็นเมื่อกี้เดี๋ยวดูก่อน ร่วงมาอีก2ตัวอ้าว เดี๋ยวก่อน นะให้ดู หายไปไหน ปึ๊บนี่ มันอยู่ข้างบน ชึบ ได้มา2ตัว แมลงกวาง อีก2ตัวเลยมันอยู่ข้างบนนู่นเลย เอายังไม่ได้เลย เดี๋ยวนะ โอ้โห เกาะแน่นเลยครับ หายไปไหนสองตัว อยู่ข้างบนนู้นก่อนครับ อ้าวนี่ สี่ตัว นี่ครับผม หน้าตาเขาเป็นอย่างเงี้ย ที่คอยกัดกินหน่อของเราอะนะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนี่ครับ แมลงด้วงสาคู หรือว่าด้วงกว่างนะครับเขาก็จะจัดกัดกินยอดของเราเนาะ นี่เราต้องคอยเอาออกนะครับ นี่ศัตรูของไผ่ตัวจริงครับ อันนี้มันเป็นที่บ้านผมเรียกว่ากวงงวงนะ กวงงวงเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็น ภาคใต้ภาคกลางจะเรียกว่าด้วงสาคู นะภาคอีสานผมไม่รู้นะภาคใต้ผมไม่รู้นะ แต่ว่ารู้หน้าตามเป็นอย่างเงี้ยที่มันมาชอบกินหน่อเรา ครับผมอันนี้ไผ่นี่ก็เพิ่งปลูกไปเนาะปลูกปีนี้แหละครับ ปลูกมาปุ๊บเขาก็แทงยอดแทงหน่อออกมา ไผ่แปลงนี้แล้วก็ว่างๆก็แวะมาดูสวนไผ่บ้างเนาะ บางครั้งมันก็กัดกินของเรา ทำให้หน่อมันหักหน่อมันด้วนอย่างเงี้ยนะ เนี่ยถ้าเวลาเขาหน่อว่าเอ๊ะทำไม หน่อเราถึงหักเงี้ยมันก็จะมีพวกตัวนี้แหละแต่มันก็มีได้ไม่นานนะ มันจะมีช่วงประมาณสักเดือนตั้งแต่เดือนสิงหากันยาตุลาก็หมดละ3 เดือน บางครั้งมันก็ไม่ได้กินหมดบางครั้งมันก็ออกมาเป็นรถด่วนเนาะ ตัวนี้นะครับบางครั้งก็เป็นด้วงตัวใหญ่อย่างเงี้ย ตัวนี้เวลาตกสู่พื้นดินเวลาเขาออกลูกออกหลานมาอย่างเงี้ยนะ โอ้โหอันนี้กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 ตัวครับผม นี่นะ วิธีการเราก็เก็บออกเนาะ เก็บออกถ้าเราปลูกปล่อยที่เดิมมันก็กลับมากินที่เดิมอีกแล้วครับ เนี่ยบางครั้งมันกินเสร็จแล้วมันก็ไข่ไว้นะ อันนี้ก็เพิ่งปลูกครับเนี่ย เพิ่งปลูกไผ่ซางหม่นไปเนาะอันนี้หน่อล่าสุดเพิ่งออกอันนี้หน่อของปีอันนี้ปลูกไอ้ได้ประมาณปีกว่าแล้วครับเนี่ย กอนี่นะ ผมก็ปลูกสับปะรดปลูกอะไรไปด้วยเนาะ วันนี้ก็จะมา แนะนำให้กับพี่ๆเขาดูว่า ด้วงกวางด้วงที่ว่าหน่อปลายเอาหักถ้าหน่อไผ่เราสูงๆเราก็ค่อยๆเคาะนะ ค่อยๆเคาะเอามือเคาะแบบเบาๆอ่ะเดี๋ยวถ้าเคาะแรงมันก็บินหนีนะ แต่ถ้าเราค่อยๆเคาะแบบให้มันร่วงลงมาอย่างเงี้ย เราเคาะแบบป๊อกๆเนี่ยอย่าเคาะแรง เขาจะมีอะไรจะดูดกินน้ำหวานเราถ้าเราอยู่แบบต้นเตี้ยๆเราก็จับเอาเลยครับเราก็จับแล้วก็ใส่ถุงไว้เนาะ เรื่องกวางตัวนี้นะเพราะว่าทางแถวภาคกลาง ภาคกลางนี่เรียกด้วงสาคูเนาะที่ชอบกิน ยอดมะพร้าวนะครับหน้าตาเขาก็ออกมาประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวสวนนี้มีเยอะอยู่เดี๋ยวต้องค่อยเก็บครับ เนี่ยเพราะไผ่แต่ละต้นนี่ผมเพิ่งปลูกไปนะ มันก็เริ่มแทงหน่อถ้าเราดูแลหน่อเขาดีนะ ใบอะไรเขาก็จะเริ่มขึ้นเนาะ ถ้าใบเขาเยอะหน่อเขาก็จะเยอะขึ้นตามนะ ถ้าเราไม่ได้ดูแลอะไร เลยอย่างเงี้ย การที่ว่าเราดูแลสวนไผ่อย่างเงี้ยเนาะผมมันอันนี้ก็เพิ่งปลูก อันนี้ก็เป็นพวกไผ่เลี้ยง อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะอันนี้ไม่ใช่ลวกดำนะ นี่เป็นไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขา หน่อสีเหลืองๆอันนี้ปลูกไว้กรณีอันนี้เป็นไผ่ลูกดำ ไผ่ลูกดำหน่อเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหน่อจะออกลายๆเนาะ อันนี้ก็เป็นไผ่สังหมุนนี้ปลูกเยอะอยู่ครับปลูกไว้ประมาณสัก 2,000 กว่าต้นได้อะเพื่อเป็นกรณีศึกษาให้กับ น้องๆพี่ๆเนาะที่ว่าบางคนอยากจะมาเรียนรู้เรื่องไผ่อย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้เก็บด้วงสาคูก่อนนะ นี่เก็บเอาก่อน ใส่กระสอบไว้เต็มกระสอบเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้พอเต็มกระสอบนะวิธีจับเราอันนี้ผมจะจับแบบค่อยๆค่อยๆนะนี่ เนี่ยมันจะบินหนีใช่ไหม ชื่อไอ้ยา ค่อยๆจับมา อันนี้ต้นมันเล็กอยู่ ชื่อ ได้มาละ5 ตัว นี่จับมาได้5 ตัวละเดี๋ยวไปต่ออันใหม่เนาะ ถ้าเราไม่จับไว้เขาไว้อย่างนี้นะ เนี่ยเราส่งใส่กระสอบไว้ เขาก็ค่อยๆบินหนีเราก็เก็บไว้เอาไว้ปล่อยที่อื่นนะครับผมกับการด้วงกวางสาคูนะใครอยากได้ เอาไปเลี้ยงด้วงสาคูก็บอกนะเอาให้ฟรีครับไม่ได้คิดตังค์นะ เนี่ยบางคนเลี้ยงด้วงสาคูขายตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือตัวนี้แหละครับผม อันนี้ก็เป็นด้วงอีกอันหนึ่งเนาะ อันนี้บ้านผมเรียกกวาง แมงกวางชนเนี่ย แต่ว่าแถวภาค อีสานเยอะมากเลยครับเนี่ยด้วงตัวนี้นะถ้าเขากินยอดหน่อแล้วเขาก็จะไข่ไว้ อย่างเงี้ยทำให้หน่อมันหักอย่างเงี้ยเนาะ ด้วงตัวนี้นะครับบางครั้งเรา มันจะเกาะคอยเกาะกินหน่อของเราเราคอยเอามือเคาะเบาๆอะครับเอามือเคาะเบาๆเดี๋ยวเขาเคาะตรงโคนไผ่นะ อันนี้ผมแปลงนี้ผมเพิ่งปลูกได้ประมาณยังไม่ถึงประมาณปีหนึ่งอะแปลงนี้นะ อยู่ข้างล่างเนาะอันนี้เป็นไผ่ลวกดำที่ผมปลูกไว้นะ อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นไผ่ลวกแดงขอโทษครับ <laughs> ลืมดูหน่อมัน นะ วิธีเราก็เอาไปไว้ที่อื่นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเวลาเราเคาะหายไปไหน เวฟเดี๋ยวให้ดูอยู่ตรงนี้ เนี่ยเวลาเราเอามีดเคาะเอาไม้เคาะเอามือเคาะเบาๆก็ได้ครับ เดี๋ยวมันก็จะร่วงลงมาเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ว่ามันหน้าตามันเป็นยังไงใกล้ๆเนาะอันนี้มันอยู่สูงครับ สูงหลายเมตรเลยเดี๋ยวซูมก้ม โอ้ยเราไปเคาะต้นกันดู เดี๋ยวมันก็จะร่วงลงมาโอ้ ต้นไหนเนี่ยหนอนไหนหนอนนี้เดี๋ยวผมจะเคาะออกมานะเคาะเราจะเคาะเบาๆเบาๆอย่างเงี้ยถ้าเราเคาะแรงมันก็จะบินหนีนะผมจะเคาะเบาๆ นี่ร่วงลงมาแล้วครับสองตัว นี่อึ๊บเดี๋ยวนะ ชิบนี่หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ กับเจ้าแมลงกวางแต่ว่ากวางตัวนี้มันไม่ค่อยบินหนี นะ เขาจะไม่ค่อยบินหนีเท่าไหร่ อันนี้เจ้านี้สองตัวแล้วนะเดี๋ยวไปดูอีกหลายพื้นที่ก่อน เก็บก่อนเก็บใส่กระสอบไว้เอาไปปล่อยที่อื่น นี่ซึ่งมันจะแตกต่างกับด้วงสาคู ชืบ เก็บได้มาก่อนเดี๋ยวไปดูหน้าตาใกล้ๆกับเขาเนาะกับกวางด้วงกวางเนี่ยที่ว่ามันคอยกินหน่อของเรา เราต้องคอยเก็บออกอย่างนี้แหละครับมันไม่มียาเคมีอะไรพ่นนะ เราว่างเราก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บออกเพื่อรักษาหน่อไม้ไผ่ของเราเนาะเพราะว่าไผ่บางต้นมันยังเล็กอยู่อย่างเงี้ยครับผม อย่างกับที่ว่าผมปลูกไว้เนี้ย เพิ่งหน่อแรกเงี้ยเนาะเราจะห่วงนิดหนึ่ง เนี่ยอันนี้เพิ่งปลูกจากกล้าพันธุ์ใช่ไหมเนี่ยแล้วหน่อแรกของเขายาวขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเนี่ย มันเพิ่งหน่อแรกอยู่ถ้าด้วงมันกัดกินอ่ะปลายมันก็จะหัก การออกหน่อออกอะไรมันก็อาจจะมีผลบ้างนิดหนึ่งเนาะแต่ว่าก็ไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่าตัวนี้หน่อแรกของเขา หน่อแรกของเขามันจะหน่อเล็กอยู่แต่ว่าหน่อที่สองที่สามเนี่ยหน่อเขาจะใหญ่เนาะกับการทำให้เราถ้าเราเลี้ยง ไอ้ทำก้าไอ้เนี้ยเราเลี้ยงดูเขาดีๆดูแลเขาหน่อยเดี๋ยวลำปีสองปีเขาก็สวยอันนี้ปลูกยังไม่ถึงปีนะเพิ่งปลูกครับเนี่ย ก่อนเนี่ยนะเพิ่งปลูกประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยแหละครับ พฤษภาเขาก็เริ่มแทงหน่อแทงโคนแทงต้นไปอย่างเงี้ยเนาะที่เหลือเราก็มาดูแลด้วงแม่ด้วงสาคูกวางอะไรประมาณเนี้ยครับ นี่ครับผมคือศัตรูของไผ่เนาะที่มันคอยกัดกินยอดหน่อของเราอย่างเงี้ยแต่ว่าหน่อแค่นี้มันจะไม่กินนะมันจะกินแบบหน่อสูงๆประมาณขึ้นไปประมาณเมตรกว่าเนี่ย มันก็จะมีอยู่สองตัวนี่แหละครับคือระหว่างด้วงสาคูกับกวางเนาะ บางผมเรียกว่ากวางนะ กวางคือตัวนี้เนี่ยอันนี้คือด้วงสาคูตัวสีแดงๆเนี่ยอันนี้จะเป็นด้วงเรียกว่าด้วงสาคูเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ นี่อีกตัวหนึ่งคือกวาง นี่อันนี้กวางตัวผู้ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่ากวางตัวเมีย นี่คล้ายๆกับแมงจีนูนนั่นแหละแต่ไม่ใช่จีนูนนะ ที่บ้านที่อื่นเนี่ยผมไม่รู้นะ เนี่ยเขาจะมาคอยกินกัดกินตรงยอดหน่อเราก็คอยเก็บออกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม ไปแล้วครับนี่ตัวนั้นไปละ นี่นะครับเราก็นำปล่อยที่อื่น เดี๋ยวก็กลับมากินหน่อเราอีกครับ นี่ ศัตรูของ หน่อไผ่ครับ ก็เก็บพี่ๆเขาบางคนก็ ขอเนาะขอผมก็เก็บมาไว้ขังไว้ให้อย่างเงี้ย แต่พี่เขาก็มารับเองแจกฟรีครับไม่ได้เสียตังค์ เอาไปขยายพันธุ์ครับ อยู่ที่ใครมาก่อนก็ได้ก่อนเนาะผมก็ ไม่ค่อยบอกคนที่เขาสั่งแบบซื้อเอาอย่างเงี้ยมันเราผมไม่มีมันมีไม่เยอะหรอกครับ มีวันละ5 ตัว 10 ตัว 20 ตัวเก็บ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 มาบางคนก็อย่างด้วงสาคูพี่เขาก็เอาไปเพาะตัวด้วงกว่างขาย แต่ว่าตัวนี้พี่เขาก็เอาไปขยายพันธุ์ยังไงผมก็ไม่รู้นะ นี่อันนี้ก็นี่กวางเล็กๆเขามันน้อย อันนี้ภาคอีสานเรียกว่าอะไรไม่รู้นะบ้านผมเรียกว่ากวาง กวางกิกวางกิบ้านผมเรียกว่ากวางกิ อันนี้บ้านผมเรียกว่า กวางแม่ <laughs> แต่ละภาคแต่ละอันเรียกไม่เหมือนกันนะ นี่อันนี้ถ้าบ้านผมเรียกว่า กวางงวง ภาคอื่นผมไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะลองคอมเมนต์มาดูได้นะเผื่อบางคนไอ้ตั้งชื่อแต่ละชื่อมันไม่เหมือนกันนะกวางงวงนี่ แต่ว่ารู้สึกว่าภาคกลางภาคใต้จะเรียกว่าด้วงสาคูป่ะผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าตัวอะไร ที่บ้านผมก็กวางนี่กวางกิ กวางแม่ บางคนก็เรียกว่าอันนี้อะไรนะกวางแชมป่ะอันนี้กวางแชม กวางแชมอันนี้กวางกิ กวางกิเขาจะสั้นเล็กๆกวางกิ นี่เป็นภาษา ทางภาคเหนือนะครับผม